ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ติดตามช่อง YouTube ของผมอยู่นะครับ โอเคนะครับ วันนี้มีกล่องตัวใหม่นะครับ กล่องตัวใหม่มาแนะนำอีกแล้วนะครับ วงจรใหม่เราก็พัฒนากันไปเรื่อยๆครับนะในระบบของZello หรือ ts3 แล้วก็ระบบข่ายวิทยุทั้ง 3 ข่ายนะครับ นะของผมวันนี้นะครับมีกล่องนะครับกล่องตัวใหม่ คือ ผมก่อนหน้านี้ EP ก่อนหน้านี้ผมทำตัวของ ตัวนี้อาจจะเป็น Zello ตัวนี้อาจจะเป็น ts3 แล้วก็มีกล่องแล้วก็ส่งออกวิทยุนะครับ แต่คราวนี้มีพี่คนหนึ่งนะครับ พี่ในกลุ่มเนี่ยแหละท่านที่ปรึกษาบอกว่า อยากจะได้ให้เสียงมันใสๆได้ไหม ใสๆหมายถึงว่าอยากจะได้เสียงที่มันเป็นแบบที่ ไม่ต้องผ่านวิทยุ ไม่ต้องผ่านวิทยุ มามันอาจจะเสียงอาจจะ ดิบๆเราอีกทำอีกเพิ่มอีกระบบหนึ่งได้ไหมนะครับให้เป็นระหว่างโทรศัพท์ห้องนี้นะครับไปหาห้องนี้โทรศัพท์กลุ่มนี้ไปหากลุ่มนี้อันเนี้ยผมยกตัวอย่างครับอันนี้เป็นห้องห้องหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งอันนี้เป็นห้องทดสอบระบบ2นะครับที่มีอยู่แล้ว2คนอันนี้เป็นห้องทดสอบระบบ3นะครับที่มีอยู่แล้ว2คนนะครับปกติห้องกับห้องเนี่ย ถ้าเป็น กล่องชุดที่แล้วเนี่ยอาจจะข้ามคุยกันยากหน่อยอาจจะข้ามคุยกันยากหน่อยเนื่องจากเราต้องเอาวิทยุผ่านแล้วก็เอาวิทยุผ่านมาทีเสียงมันก็จะออกมาออกดิบๆหน่อยเป็นเสียงแบบคีย์วิทยุเข้ามานะครับ ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะ ถ้าเป็น หมายถึงว่าถ้าเป็นจากโทรศัพท์กับโทรศัพท์เนี่ย มันได้ไหมนะครับโดยที่ไม่ต้องเอาคีย์วิทยุมานะครับบางคนก็อาจจะบอกว่าเสียงไม่เพราะนะครับหมายถึงว่า จากห้องทดสอบระบบหนึ่งเนี่ยที่มีเพื่อนกันอยู่อาจจะมี10คน กระโดดข้ามคีย์มาห้องทดสอบระบบ3อาจจะมีอีก20คน ปกติ Zello ในกลุ่มกับกลุ่มเนี่ยมันจะคุยหากันไม่ได้นะ กลุ่มนี้คุยกลุ่มนี้ไม่ได้เพราะ ผมอาจจะอยู่กลุ่มนี้แต่ผมไม่ได้อยู่กลุ่มนี้ผมก็จะคุยไม่ได้นะครับแล้วพอผมอยู่กลุ่มนี้ ผมไม่ได้อยู่กลุ่มนี้ผมก็จะคุยไม่ได้นะครับมันจะคุยข้ามกันไม่ได้นะครับผมก็เลยคิดว่าอ้าวทำยังไงล่ะเรามี2ห้องอ่ะแต่เรามีเพื่อนสมาชิกเราอาจจะมุดว่าเราอาจจะมีห้องหลัก คือห้องกลุ่มนายก ที่เป็นกลุ่มแต่ปุ๊บเรามีห้องกลุ่มสำรองอีก ห้องนี้อาจจะเป็นห้องพูดคุยเล่นนะครับห้องนี้อาจจะเป็นห้องแจ้งข่าว หรือเป็นห้องอีกห้องนึงเป็นห้องท่องเที่ยว อยากจะให้กลุ่มคุยเล่น พูดกับห้องท่องเที่ยว ห้องท่องเที่ยวพูดกับคุยเล่นก็เลยต้องเพิ่มทำกล่องตัวนี้มา กล่องตัวนี้นะครับลิงก์จากห้องพูดคุยเล่น ไปหาห้องท่องเที่ยว และจากห้องท่องเที่ยวก็คุยกลับมาหาห้องเพื่อนห้องคุยเล่นโดยผ่านกล่องตัวนี้นะครับผมก็เลยคิดว่าถ้าระหว่างห้องกับห้องเนี่ยมันก็คงจะเสียงใส เพราะมันเป็นโทรศัพท์นะครับ คือผมเอาตัวอย่างGen 2 มาต่อนะเพราะผมต้องมีโทรศัพท์หลายเครื่องไอ้เครื่องอัดผมก็มีนะครับจริงๆท่านไปใช้โทรศัพท์ต่อก็ได้นะครับใช้ตรงนี้เป็นโทรศัพท์ก็ได้นะครับทั้งคู่เป็นโทรศัพท์ก็ได้แต่ดีว่าผมมี Gen 2 อยู่2เครื่องผมก็เลยเอา Gen 2 มาลองดูนะสำหรับคนที่มี POC หรือมี Gen 2 หลายเครื่องก็มาลองได้ใครมีโทรศัพท์ตรงมาต่อนี้ก็ได้มาต่อนี้ได้โดยผ่านกล่องนี้ก็จะมีสายตรงนี้นะสายที่เสียบหูฟัง small talk นะครับเสียบเข้าไปเลยนะครับปุ๊บนะครับแล้วก็เสียบเข้าตรงนี้นะครับเวลาเสียบเข้าไปเสร็จปุ๊บนะมันจะโชว์รูปหูฟังนะครับพร้อมขาไมค์อยู่ที่หน้าจอของท่านนะครับเสียบเข้าไปนะครับโชว์รูปหูฟังพร้อมขาไมค์หน้าจอของท่านนะเวลาเสียบไปแล้วสังเกตนะลองดูนะอาจจะเสียบไม่แน่นอาจจะไม่โชว์อาจจะโชว์แค่รูปหูฟังไม่มีขาไมค์นะครับท่านเอากล่องไปแล้วก็เช็คระบบเช็คกล่องเครื่องของท่านด้วยว่าเสียบไปสุดไหมติดเขี้ยวตรงนี้หรือเปล่ามันชนอะไรหรือเปล่าหรือติดเคสหรือเปล่าเคสมันอาจจะเสียบเข้าไม่สุดมันก็เลยโชว์แต่รูปหูฟังไม่โชว์ขาไมค์อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ลองไปทดสอบดูนะครับนะลองไปถ้าได้รับกล่องมาแล้วถ้ามีใครสั่งกล่องรุ่นนี้นะก็ไปดูนะครับแต่ส่วนมากนะผมทำอ่ะยังไงก็ขึ้นโชว์รูปขาไมค์ครับนะเป็นโทรผมพยายามจะทำให้มันใช้โทรศัพท์ได้ทุกรุ่นนะครับนะนี่ผมได้มาทดสอบก็คือตัวของกล่องตัวนี้นะครับที่คุยข้ามตัวนี้มาตรงนี้โอเคเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับผมจะกดจากตรงนี้นะผมตั้งที่ Gen 1ไว้แล้วนะครับ เป็นห้องทดสอบระบบ3นะครับอันนี้นะครับส่วนตัวนี้นะครับโทรศัพท์ตัวนี้นะตอนนี้มันเป็นโทรศัพท์เก่าอาจจะเสียงแตกนะครับห้องทดสอบระบบ2นะครับทดสอบระบบ2แล้วก็นะครับการเชื่อมต่อนะครับตรงนี้ฝั่งขานี้นะครับฝั่งนี้นะฝั่งซีกซ้ายนะครับเป็นห้องทดสอบระบบ2ฝั่งซีกขวาเป็นห้องทดสอบระบบ3ผมดูจากหน้าจอนะดูจากหน้าจอเข้าไปนะครับอันนี้ซ้ายอันนี้ขวานะครับโอเคเดี๋ยวผมจะกดคีย์จากตรงนี้นะครับแต่หลักสำคัญนะครับที่เราจะให้มันเชื่อมต่อได้เราก็ต้องเปิดบล็อกนะ เปิดบล็อกตัวนี้เปิดบล็อกตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าทำไมผมถึงเอา Gen 2 มาเชื่อมต่อทำไมผมเอาโทรศัพท์แล้วทำไมโทรศัพท์ไม่เอามาเชื่อมต่อเพราะอะไรอะไรเงี้ยมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับผมจะกดคีย์นะครับกดคีย์นะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะยกโทรศัพท์มาให้ดูนะครับกดคีย์นะครับ ทดสอบทดสอบทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ทดสอบทดสอบทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 เห็นไหมครับโทรศัพท์เครื่องนั้นอาจจะเสียงแตกหน่อยนะครับอาจจะเสียงที่ลำโพงอาจจะแตกหน่อยเพราะโทรศัพท์มันเก่าแล้วผมก็โทรศัพท์เก่าๆมาทำ Zello นะครับโอเคผมกดคีย์จากห้องทดสอบระบบ3นะด้วยไมค์บลูทูธนะครับ เข้ากดจากห้องทดสอบระบบ3เข้าเครื่องตัวนี้นะครับที่เป็นห้องทดสอบระบบ3นะครับวิ่งผ่านกล่องนะ ผ่านกล่องมาปุ๊บมาเชื่อมต่อเข้านี้ปุ๊บมาเข้าห้องทดสอบระบบ2ทดสอบระบบ2ก็ส่งมาหาเครื่องนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะกดจากห้องทดสอบระบบ2บ้าง นะครับดูซิว่าตัวห้องทดสอบระบบ3จะเข้าไหมนะครับกดคีย์ครับ ทดสอบทดสอบทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ทดสอบทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0วางหูครับ นะครับมันอยู่ใกล้กันมาเลยหอนนะครับนะไม่ต้องซีเรียสนะครับมันอยู่ใกล้กันเสียงมันก็เลยย้อนกลับมานะครับโอเคแล้วผมเปิดตรงนี้ดังเลยนะผมเร่ง volume ลด volume หน่อยครับมันจะได้ไม่เสียงดังมากแล้วไม่สะท้อนกลับนะครับอ่ะกดคีย์นะครับ ทดสอบทดสอบทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ทดสอบทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0โอเคนะครับนะถือว่าผ่านนะครับผ่านนะกล่องนะโอเคสำหรับนะครับ ที่อะไรอ่ะชมรม กลุ่ม หรือหน่วยงาน ที่บอกว่า ไม่อยากจะเอาวิทยุสื่อสารเข้ามาเกี่ยวข้องเลย ผมไม่อยากเอาเข้ามาเกี่ยวข้องเลยมันทำให้ระบบมัน เสียงไม่เพราะนะครับก็เอากล่องตัวนี้ไปนะครับที่ผมทำถามว่า ts3 ได้ไหมได้ครับที่ตัวนี้เปิด ts3 นะครับเปิดบล็อกที่ ts3 ส่งเข้าตัวนี้ตัวนี้เข้าส่งเข้าตัวนี้ตัวนี้เข้าส่งเข้า ts3 สลับเหมือนกันครับทำเหมือนกันเลยครับแค่เสียบสาย2เส้นมีกล่องตัวเดียวใช้ได้ครับกล่องนี้ไม่มีไฟนะ ไม่มีการใช้ไฟหรือต่อไฟจากที่ไหนนะครับผู้สามารถพูดคุยกันข้ามห้องได้นะครับโอเคแล้วเมื่อกี้ผมค้างคำว่าทำไมผมถึงเอา Gen 2 มาต่อ Gen 2 ข้อดีของมันเนี่ย ขณะผมตะโกนคุยอยู่เนี่ยครับ เนี่ยตะโกนคุยเนี่ยผมเปิดบล็อกนะสีฟ้านะแล้วก็สีฟ้าขณะผมตะโกนคุยเสียงดังโดยการอัดวิดีโอเนี่ย มันยังไม่วอล์กเลยครับข้อดีของมันตรงนี้ นะครับไมค์ของ Gen 2 มันจะช้าหน่อยมันจะไม่ค่อยวอล์กทำให้เวลาเราเชื่อมต่อเนี่ยมันก็จะโอเคแต่นะครับแต่นะ Gen 2 เนี่ยเมื่อมันวอล์กช้า การที่มันจะกดคีย์ตัวเนี้ยแล้วพุ่งไปหาตัวเนี้ยมันก็อาจจะหน่วงหน่อยคำว่าหน่วงนะหน่วงก็คือกดคีย์ช้าเพราะกว่าจะรับเสียงจากตัวนี้นะการรับตรงนี้เสร็จปุ๊บวิ่งเข้าตัวนี้นะครับแล้วมันวอล์กด้วยเทนว่ามันเหนียววอล์กมันเหนียวอยู่แล้วนะครับกว่ามันจะไปกดตัวนี้มันก็ช้าหน่อยประมาณ 1-2 วิแล้วก็เข้าไปตัวนี้สำหรับผมคิดว่าโอเค ไม่ซีเรียสนะครับถือไม่มีซีเรียสนะขนาดผมตะโกนคุยมันยังไม่ทำยังไม่นานเหมือนกันครับ ts3 ก็เหมือนกันนะครับก็ข้ามได้เหมือนกันนะครับการที่ผมเอา Gen 2 มาทำเนี่ยมันก็เลยทำให้รู้ว่า มันวอล์กมันเหนียวตะโกนคุยก็ไม่ค่อยได้ กดคีย์วอล์กเข้าไปแต่ถ้าเป็นโทรศัพท์นะครับ กับโทรศัพท์นะครับอันนี้อาจจะสมมติถ้ามีโทรศัพท์สองเครื่องนะตัวนี้เครื่องนึงตัวนี้เครื่องนึงก็มาใส่ตัวนี้นะมาใส่ตัวนี้นะโทรศัพท์ไมค์มันไวนะครับมันทำให้กดคีย์ต่อเวลาถ้าท่านไม่ตั้งโดยที่ไม่ท่านไม่มีแม่ข่ายหรือท่านตั้งไว้โดยที่เรียกอะไรนานๆมาดูทีมันก็จะกดวล็อกกดวล็อกมันก็จะทำให้อีกห้องนึงอ่ะเขารำคาญได้นะครับนะก็นี่แหละข้อดีข้อเสียต่างกันแต่ไมค์โทรศัพท์กดคีย์ไวมากทำให้กดจากตัวนี้ถ้าตัวนี้เป็นโทรศัพท์มันกดคีย์ปุ๊บมันจะกดคีย์ตัวนี้เร็วมากนะครับแล้วเข้าไปตัวนี้นะครับนะผมถึงเอาเจงสองมาทดลองให้ดูนะครับถึงไม่เอาโทรศัพท์แต่ท่านบอกไม่เป็นไรผมตั้งที่โทรศัพท์ได้ผมพอจะรู้ว่าโทรศัพท์ทำให้เหนียววอกยังไงก็ไปลองทำกันดูนะครับในกล่องตัวนี้และอีกอย่างหนึ่งประเด็นสำคัญเลยนะประเด็นสำคัญเลยที่ผมจากที่ผมทำกล่องวอกมากล่องอะไรก็แล้วแต่หรือไมค์มาก็แล้วแต่นะครับ การที่ผมเปิด Wi-Fi 1 เครื่อง 2 เครื่อง 3 เครื่อง 4 เครื่องแล้วก็ที่ผมอัดอยู่ 5 เครื่องเนี่ย บ้านเราเนี่ยมันอาจจะเรียกอะไรมีคนใช้งานเยอะแยะพ่อแม่พี่น้องนะใช้เยอะมาก สัญญาณ Wi-Fi ก็ดึงกันได้นะครับมันก็ทำให้หน่วงนะ บางทีท่านบอกเอ๊ะทำไมจากเครื่องเนี้ยกดเมื่อกี้มันกว่าจะมาเครื่องนี้ทำไมมันช้าจัง ก็เครื่องเนี้ย อาจจะ Wi-Fi แรงเครื่องนี้อาจจะ Wi-Fi นิดเดียวนะครับกว่ามันจะกดคีย์มาหาเครื่องนี้กว่าเครื่องนี้จะรับ Wi-Fi ก็แชร์กี่คนล่ะ Wi-Fi อ่ะมีใช้กันทั้งบ้านเลยครับมันก็เลยทำให้ช้า นะครับแต่ถ้าท่านบอกว่าโอเคนั้นผมเปลี่ยนเป็นใส่ซิมแล้วกันเติมเดือนละ50 บาทพอก็ได้ครับไม่ต้องเติมแพงมากนะครับเพราะใช้ในบ้านไม่ต้องออกพื้นที่สัญญาณ50 บาทเติมเดือนหนึ่งเดือน50 บาทก็โอเคแล้วใส่ซิมเลยเครื่องนี้เครื่องนึงเครื่องนี้เครื่องนึงนะครับก็เขามีสัญญาณของเขาเองโดยผ่านซิมอยู่แล้วเขาไม่ไปยุ่งกับตัวนี้อยู่แล้วตัวนี้ก็มีสัญญาณเองเขาก็ไม่ต้องยุ่งกันแต่ตัวนี้ท่านจะเปิด Wi-Fi ก็เรื่องของท่านตัวนี้ท่านจะเปิด Wi-Fi ก็เรื่องของท่านแต่ตัวนี้มีสัญญาณซิมของเขามีเครือข่ายซิมของเขาเขาก็ต่างคนต่างส่งหากันอยู่แล้วด้วยความไวโดยที่เขาไม่หน่วงกันนะครับนะการที่เราเปิด Wi-Fi แล้วบ้านเราใช้ Wi-Fi หลายเครื่องนะมันก็มีผลนะ มีผลทำให้มันดึงกันมาให้สัญญาณ delay บางคนก็บอกเนี่ยสัญญาณ delay หน่วงเป็นเพราะการตั้งค่าไม่ดี มันก็แล้วแต่มุมมองนะแต่ด้วยการที่ประสบการณ์ของผมแล้วอ่ะ ก็ Wi-Fi กล่องเราเตอร์ตัวหนึ่งอาจจะใช้ได้ประมาณ10 ตัว แต่ผมมาต่อนี่5 ตัวแล้วอ่ะแล้ว ญาติพี่น้องผมใช้อีก6 ตัว7 ตัว สัญญาณ Wi-Fi มันก็อ่อนลงครับเมื่ออ่อนลงเสร็จปุ๊บอันไหนใกล้กว่าเขาก็รับก่อนอ่อนลงปุ๊บกว่ามันจะส่งมาหาตัวหนึ่งอาจจะหามาส่งมาตัวนี้มันก็ช้าครับ นะครับมีผลนะใครบอกไม่มีผลผมว่าเถียงใจขาดแล้วมีผลนะ ผมเคยแล้วไปตั้งให้ลูกค้าครับใช้ Wi-Fi เรียบร้อยเลยกว่าจะมาได้สัญญาณกว่าจะส่งมาหาเครื่องได้แต่ถ้าแบบต่อซิมเน็ตแล้วโอ้โหต่างคนต่างรับเพราะเขามีสัญญาณของตัวเขาเองไงแต่ละเครื่องเขามีสัญญาณของตัวเขาเองตัวละเครื่องเขามีสัญญาณของตัวเองเขาก็ไม่สนใจไอ้ตัวนี้เครื่องอาจจะแรงกว่าเขาก็รับของเขาอันนี้ก็รับของเขาไม่เกี่ยวกันแต่เนี้ย Wi-Fi แชร์หมดเลย5-6 ตัวในบ้านมันก็ดึงกันครับเรื่องปกตินะครับนะของกล่องชุดใหม่นะครับที่ลิงก์ระหว่าง ห้องนี้ไปหาห้องนี้นะครับส่งเข้าห้องนี้กดจากห้องนี้มาเข้ากล่องนี้มาเข้าวิทยุเข้าโทรศัพท์ตัวนี้มาเข้ากล่องแล้วเข้าตัวนี้ปุ๊บก็ส่งตัวนี้นะครับนะท่านใดสนใจก็ ทักมาเดี๋ยวผมจะบอกเบอร์นะช่วงท้ายเดี๋ยวผมจะบอกเบอร์นะครับนะเป็นกล่องที่ไม่เกี่ยววิทยุเลยนะ ไม่มีวิทยุมาเกี่ยวข้องเลยนะครับรุ่นกล่องรุ่นนี้ไม่ต้องต่อวิทยุอะไรเลยแค่ท่านมีกล่องไปตัวเดียวไม่ต้องไปหาไฟไปตั้งสถานีฐานท่านสำหรับหน่วยงานที่บอกอุ้ยผมมีกลุ่มเนี่ยที่เป็นกู้ภัยอ่ะห้องนี้ก็เป็นกู้ภัยห้องนี้ก็เป็นกู้ภัยมีอยู่2ห้องอ่ะแต่มันคุยกันไม่ได้มันส่งกระจายข่าวไม่ได้ปุ๊บเนี่ยสมมุติว่าไอ้คนอยู่ห้องเนี้ยอยากจะให้ไอ้ห้องเนี้ยได้ยิน เป็นข้อความกระจายข่าวสถานีเดียวกันเหตุเดียวกันทำไงอ่ะไอ้คนนี้กดห้องนี้มารายงานห้องนี้ไอ้ตรงนี้ต้องเปลี่ยนอีกเพื่อมันจะมากดห้องนี้รายงานห้องนี้โอ้โหเสียเวลาครับนะไอ้สมมุติไอ้คนนี้บอกว่าผมเป็นเพื่อนกับห้องนี้ ผมรายงานเหตุห้องนี้เสร็จปุ๊บผมต้องสลับ เลื่อนมาอีกห้องหนึ่งของห้องนี้เพื่อจะต้องรายงานจากห้องนี้แล้วก็เพื่อส่งให้ไอ้คนนี้ได้ยินโอ้โห2 ทอด3 ทอดเลยมันก็วุ่นวายไปกันใหญ่นะพอผมก็เลยทำให้มันประหยัดเวลาขึ้นให้กดจากห้องนี้นะครับ ข่าวสารจากคนเนี้ยที่รับข่าวสารมาไปเจอเหตุมานะครับส่งมาห้องที่1นะครับแล้วก็โดดข้ามมาห้องที่2ห้องที่2ก็ได้รับห้องที่1ก็ได้ยินสัญญาณข้อความพร้อมกับห้องที่2ที่ได้ยินข้อความหมดแปลว่าทุกกลุ่มเนี่ยมีอยู่50คนได้ยินข้อความเหมือนกันหมดเลยไม่ต้องเสียเวลาไอคนนี้ต้องมาเปลี่ยนห้องเพื่อไปกดห้อง2อีกไอคนนี้ก็ต้องไปเปลี่ยนห้อง2ไปกดห้อง3โอ้ยเสียเวลาครับนี่แหละครับทีเดียวกดทีเดียวได้ยินพร้อมกันทั้ง2ห้องเลยทั้งสองกลุ่มเลยนะครับเอาทีเดียวให้จบนะครับไม่ต้องเสียเวลาไปขยับนู่นขยับนี่มากมายนะครับง่ายๆเลยนะครับนะกล่องตัวนี้นะครับนะก็สนใจก็ ทักไลน์หรือโทรมาหาผมนะครับผมจะทิ้งเบอร์ไว้นะ ถ้าสนใจนะเตรียมตัวกดนะครับเตรียมตัวจดนะ 0944951606 ผมขออีกทีนะครับนะเบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรศัพท์และก็เบอร์ไลน์ผมนะครับถ้าใครไม่สะดวกโทรก็ทักไลน์มาถ้าผมเปิดอ่านนะผมก็ทักมาบางทีผมอาจจะอ่านช้านิดนึงนะ บางทีผมก็มีงานหลักของผมอยู่นะอาจจะอ่านช้านึงครับใจเย็นๆนิดนึงนะครับนะ เบอร์นะครับ 0944951606 นะครับเป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์นะครับ add ไลน์มาคุยกันก่อนก็ได้นะครับว่าสอบถามว่าราคากล่องเท่าไหร่กล่องมันทำงานยังไงผมฟังแล้วผมไม่เข้าใจนะครับถ้าท่านบอกว่าโทรได้ไหมคุยได้นะถ้าผมว่างนะ ถ้าผมว่างแล้วผมพอจะคุยกับท่านได้ผมจะรับสายแล้วคุยกับท่านนะถ้าไม่สนใจตรงไหนนะครับเป็นกล่องที่คิดว่า ผมก็พัฒนาไปเรื่อยๆครับพัฒนาให้คนได้ใช้นะครับให้คนได้ใช้ให้เขาเรียกว่าให้ความสะดวกสบายกับกลุ่มหน่วยงานเพราะเคยมีคนอย่างท่านอาจารย์101ที่อยู่ในกลุ่มเพื่อนกันทุกที่ก็ถามมาเมื่อไหร่จะทำลิงก์ระหว่างข้ามห้องสักทีเมื่อไหร่จะทำลิงก์ระหว่าง ts3 มา Zello ที Zello ไป ts3 สักทีหรือลิงก์ข้ามกลุ่มสักทีนะครับผมก็ติด <laughs> เรียกอะไรติดอะไรนะ ติดท่านไว้นานแล้วผมก็เลยบอกโอเคผมมีเวลาละพอมีเวลาช่วงนี้ช่วงสงกรานต์ผมอัดเวลาวันช่วงสงกรานต์มาดีนะครับผมมีเวลาก็เลยทำให้นะครับนะก็เลยทำให้นะครับก็สมบูรณ์แล้วนะครับนะถ้าสนใจก็ ทักไลน์มาเดี๋ยวผมจะส่งข้อความกล่องไปให้ว่ามันทำงานยังไงแล้วก็ราคาเท่าไหร่นะครับสำหรับท่านที่ไม่ว่าจะสั่งกล่องลิงก์ที่ใช้กับวิทยุมา Zello หรือวิทยุไป ts3 นะครับหรือไมค์นอกนะครับหรือกล่องชุดนี้ที่ผมก็เพิ่งเขาเรียกอะไรเพิ่งทำเสร็จนะครับแล้วก็ มารีวิวให้ท่านดูนะครับก็ใจเย็นนิดนึงนะครับช่วงเวลาผลิตหรือจะเป็นชุดที่ลิงก์3วิทยุ3ตัวเลยนะครับแล้วก็วิทยุโทรศัพท์3เครื่องเลยลิงก์หากันโดยที่ ts3 ไป Zello ข้ามห้องได้เหมือนกันก็ระบบเหมือนกันเหมือนกับตัวนี้แต่ตัวนี้เฉพาะโทรศัพท์อย่างเดียวนะครับก็จริงๆต้องบอกก่อนไม่ว่าจะกล่องลิงก์เล็กกล่องลิงก์กลางกล่องลิงก์ใหญ่ก็ผมขอใช้เวลาในการผลิตนิดนึงนะครับใจเย็นๆกันนิดนึงนะครับโอนตังวันนี้พรุ่งนี้ยังไม่เสร็จนะครับผมต้องทำก่อนนะบางทีอ่ะท่านสั่งมาผมอาจจะไม่มีของเลย ไม่มีของเลยคือบางคนบางท่านก็ถามมามีของเลยไหมบางทีผมไม่ได้ทำเก็บไว้ผมบอกตรงผมไม่ได้ทำเก็บไว้ไม่รู้จะทำเก็บไว้ทำไมเพราะถ้าผมทำกล่องไซส์เล็กท่านอยากไซส์ได้ไซส์ใหญ่อ่ะผมก็ต้องไปหาทำไซส์ใหญ่อยู่ดีถ้าผมทำไซส์ใหญ่ท่านอยากได้ไซส์เล็กมันก็ไม่ได้อยู่ดีถ้าทำทุกไซส์เก็บไว้ก็ไม่ได้ครับนะก็เลยว่า เหมือนเขาเรียกว่าผมทำสดๆร้อนๆนะครับปรุงใหม่ตลอดเวลาเพื่อให้ของได้ของใหม่ตลอดไม่ต้องมาจะทำทิ้งไว้ให้มันนานให้มันเก่าเก็บครับสั่งมาเมื่อไหร่ก็ขอใช้เวลาในการผลิตนิดนึงก็ อย่างเร็วสุดนะ 1-3 วันนะครับถ้าช้าสุดอ่ะ 5-7 วันนะครับนะต้องทำใจนิดนึงครับรอก่อนนะครับถ้าท่านอยากจะได้ของนะครับแล้วก็โอนตังมาก็ไม่ต้องกลัวของโกงครับผม ส่งแล้วก็ จัดทำให้ทุกคนนะครับบางคนบอกมีปลายทางไหมพูดจริงๆอ่ะคือการที่เรา เขาเรียกอะไรอ่ะให้เก็บปลายทางอ่ะ มันเป็นข้อเสีย อย่างหนึ่งสำหรับคนผลิตนะสำหรับคนขายของนะถ้าสมมุติว่าเก็บปลายทางแล้วท่านบอกแกะมาแล้วท่านไม่พอใจขึ้นมาเงี้ย หรือท่านไม่เอาอย่างเงี้ยไม่ทันได้แกะกล่องแล้วท่านไม่เอาเงี้ยของมันตีกลับเนี่ยผมต้องเสียค่าขนส่งแล้วก็เสียค่าเลเบิลนะให้ขนส่งนะอย่าไปมองว่าการที่มีการเก็บเงินปลายทางเนี่ย แล้วถึงเวลาเก็บปลายทางดีกว่าเพื่อความมั่นใจ นะครับ คือผมไม่ได้ร้านใหญ่อะ ถ้าร้านใหญ่ก็จะทำได้เขาไม่สนใจแต่ผมร้านเล็กอะเมื่อท่านไม่เอาปุ๊บเนี่ยของส่งกลับมาเนี่ยถ้า ตีกลับสัก10 เจ้าเนี่ยผมก็เจ๊งแล้วครับ แล้วผมยังเสียค่าขนส่งที่ทั้งไปทั้งกลับเองนะ กลับมาส่งผมก็ต้องเสียค่าขนส่งด้วยนะนั่นนะมันก็เลยกลายเป็นว่า ผมเลยไม่มีปลายทางดีกว่าถ้าเชื่อมั่นเชื่อใจกันก็ไม่ต้องกลัวครับผมขายของมานานแล้ว ผมผลิตมาปี2 ปีแล้วนะไม่ต้องกลัวครับได้ทุกคนครับอาจจะช้าบ้างเร็วบ้างนะครับแล้วแต่ระยะเวลาว่างของผมนะผมก็พยายามจะทำให้ทุกคนให้ได้หมดนะครับอ่ะโอเคนะครับก็นี่เป็นกล่องลิงก์นะครับระหว่าง ห้องลิงก์ข้ามห้องแล้วก็ ts3 มา Zello Zello มา ts3 นะครับลิงก์ข้ามห้องห้องนี้ไปห้องนี้นะครับแล้วก็หรือ ts3 มา Zello Zello มา ts3 นะครับเป็นกล่องนะครับตัวนี้นะตัวใหม่นะล่าสุดเลยนะวันนี้มารีวิวก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับนะหน่วยงานไหนสนใจนะครับกลุ่มไหนสนใจก็อยากเพราะมีหลายห้องแล้วอาจจะไปทับพัฒนาข่ายของท่านก็มียินดีติดต่อเข้ามาหรือมาโทรมาสอบถามก่อนนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ